สวัสดีครับ ผมพอเยี่ยมไอดอลหลังขั้ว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  สุดสนายนาด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้อยู่กับช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน channel
สวัสดีจ้าแม่นุชจ้า
สวัสดีครับพ่อเยี่ยมไอดอลหลังครัวครับผม เมื่อนี้เฮามาเฮ็ด ขนมจีนเลี้ยงไอ้ทีมงานของเฮียตั้มหำต่งหลังจากที่แบบ
หลังจาก สงกรานต์ไปซาปลามาเมื่อยแล้วได้ปลามาโตบักใหญ่เลยพี่น้องปลาคอมาต้ม
สาปลามาเมื่อยมัน ต้ม น้ำยาข้าวปุ้น
ไม่เห็นน้ำยา
น้ำยาข้าวปุ้นตีนไก่จานไข่ จานไข่เฮ็ดหยัง เนี่ยครับจานไข่เฮ็ดเนี่ย
สวัสดีครับผม มาจากสู่ปูสู่ปลาอันกำลังสิ
เสียอย่างนี่
ผัดยันผัด
เฮ็ดหยัง
โอ้
ปลาไหล
ผัดเอียนครับ
มีได้หอดปลาไหลพี่น้อง
นะครับ
ได้ เยันมาแต่มือหลายมือแล้ว
5-6 โล
หาโลระยะทางยัง
ปลาเด็ดแสบเด้ออาจารย์ไก่สีเสียบน้ำ
ครับผม นี่
โอ้พี่น้อง
น้ำยาครับมึงน้ำยาปลาคอไงครับผม
ปลาคอใหญ่ตัวละโลเลยพี่น้อง
บวกหอดตีนไก่เพราะว่าได้ยินว่า ไอ้ลุงต่ายชอบตีนไก่
ชอบตีนใช่ไหมลุงต่าย
ลุงชา <laughs> แกชอบตีนไก่เลยจัดตีนให้เลยครับผัก
จ้ะ
มีบักทั่วมีนี่หลายอย่างครับผม
เห็ดเหลียงทีมงานเนาะพ่อเนาะ
มีกระหลำ บักทั่ว นี่ครับผม ก็เลี้ยงทีมงาน มีหลายคนครับ
ตอนนี้ยังมาได้ตื่นกัน
มีไอ้ปื้มหากี แล้วก็ไอ้เก้งสยามแล้วก็น้าหำลุงต่ายสายปันโอ้หลายคนอยู่ครับแล้วก็ ของไอ้อามกนวลอยู่ไหม
ลุงไข่เนี่ยลุงไข่
โอ้อาจารย์ไข่
ลูกไข่ กำลังสิไปตำเครื่องบ่นั่น
ทางดำ อันนี้เขาไปตำเครื่องนะครับผมเพราะว่าเพิ่น
โอ้
บักพริกบักไผ่
ทีมงานเพิ่นเฮ็ดทีมงานในไอ้สู้กิน
ไพ่ บักไพ่แบบไหนวะบักไพ่เนี่ย
ผัดเผ็ดปลาไหล ผัดเผ็ดปลาไหลสู้ทีมงานกินคือกัน
ต้มน้ำยาเสร็จแล้วสิตำได้บัดนี้
นี่ครับผมแม่นุชกำลังตำ
แม่นุชสิเฮ็ดน้ำยาเด้อบัดนี้พี่น้อง
เป็นเมื่ออาจารย์ไข่ผัดเอียนเลยครับผม
ฝีมือเด้อนั่นน่ะ
อาจารย์จัดเลย
น้ำยาเอียน
นี่ครับ ไม่อันนี้ผัดเอียน
อันนี้ผัดครับ
ผัดเอียน
ตอนแรกว่าสิป่นเอาล่ะมัน
เฮ้ย
ครับผม
มันหลายพอด
อีหยังก่อปนเอียน
ครับมึง
ตายปนเอียน
จวดครับ จวด
ไผว่างก็มากิน
แม่นครับ
น้ำกันเด้อจ้าเด้อมา
มื้อนี้คือแบบ
มือสงกรานต์เนาะพ่อเนาะ
ทีมงาน สงกรานต์เฮ็ดเลยเฮ็ดนมจีนสู่ทีมงานเฮียตั้ม
แม่น
ให้เพิ่นแซ่บๆเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องแม่นแล้วก็
เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เอาเห็ดใส่ตีนไก่พร้อม
จ้ะ
ด้วยน้ำยาปลาคอไง
แซ่บๆพี่น้อง
ตีนไก่นี่เพื่อใคร ไอ้เพื่อลูกเขยลูกเขยสูตร
ลูกเค ยสูตรเหรอ
ลูกเขยสูตร
ลูกเคยสูตรก็ลูกเคยยังก่อพ่อ
ไอ้เพิงยังไม่ตื่นเลย
ไอ้เพิงแล้วใครอีกลูกเคยปล่อย
แล้วไอ้ลูกเขยปล่อย
ลูกเคยอีกลูกเคยหนึ่ง
ลูกเขยน้อย
ลูกเคยน้อยอีกลูกเคยหนึ่ง
ไอ้กฤษณะ
กฤษณะ มันไปสงกรานต์อยู่
มันไปสงกรานต์ยังไม่มา
ผู้ใดว่างเรียนเชิญเด้อจ้ามากินขนมจีนนะ
นมจีนครับผม
แม่นุชพอเยี่ยมมาตอนนี้กับท่านค่ะพี่น้องมาได้จ้ะ
แมน ครับผม นี่คือเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ตีนไก่กับไอ้คอไก่เนาะแม่ใส่เลย
ตีนไก่เน้นๆค่ะใส่เลย
มึงครับผม น้ำยากะทิ
ลูกชิ้นปลาด้วย
น้ำยากับน้ำยาแบบสุดยอดเลยครับมึงพี่น้อง
ซิมมึงพอแสบบ่
มากินน้ำกันเด้อครับเด้อ ผู้ใดผ่านมาทางชุมพลบุรี
แต่แสบค่ะพี่น้อง
ซ่อนฝนเตรียมยกกันนี้แล้วลูกเตรียมยกออกไปให้ ทีมงานกินลูก
โหห่วยไป10พอยกหมอเด้อแล้วแม่ยกอันนี้จ้ะ
สุดยอดบ่มีมึงบอก
ปิดแก๊สเลยพอ
ฝนเตรียมยกอันนี้ลูก หวัดดีเพื่อนน้ำแน่หวัดดีเพื่อนน้ำแน่นี่อีหล่ายกนี่หวัดดีก่อนลูก
สวัสดีจ้าน้องคุณจ้า
แม่กินข้าวกับหยัง
ขอกับหัว
กินข้าวกับปลา ปลาคอต้มอะไรให้เฮ็ดน้ำยาแล้วมาเล่มพี่น้อง ผัดเอียนจ้ะผัดเอียน
อันนี้ผัดเอียนครับของไอ
ฝีมือจิตไข่บ่พอ
อาจารย์ไข่
มันหนัก
ทางดำเดี๋ยวพ่อยกให้แม่ยกก็ได้เดี๋ยวแม่ยกตัวนั้น
หลาเมาผัด
เรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ย
ไปกินกันเลยค่ะ
นี่จะเอาไปให้เด็กๆกับทีมงานเย็นแล้วครับอยู่ข้างนอก ครับผมเอาน้องเฟิร์น บอกเพื่อนได้ลูก
น้องเฟิร์นจ้ะ
เดี๋ยวผมก็ไปปลุกทีมงานของเฮียตั้ม นอนทั้งที่ตื่น ดาวดาวลุกไปกินนมจีนแล้วลูกแล้วดาวดาว จ้าก็ลูกจ้าก็แล้ว ดาวดาวครับผมไปกินนมจีนลูกลุก ทีมงานครับผมนี่ครับ อยู่ทีมงานครับไอ้เติมครับเติมกินขนมจีนครับผม บุญเติมครับ อันนี้คือ เก่งครับเก่งสยามไปกินขนมจีนนี่เก่งโอ้ โอ้ เก่งสยามโอ้ทั้งแต่ตื่นครับผมเนาะไปให้เด็กๆกินก่อนเนาะตากล้องเนาะ
ตักกินแม่
ตัว
นี่เปล่าน้ำกับน้ำแข็ง
บุญเติมกับสลบโอเคครับให้เพิ่นนอนก่อนเดี๋ยวเราจะอย่าเพิ่งกวนเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมาไม่เมื่อยเดี๋ยวเราไปพาเด็กหน่อยกินก่อนเนาะครับผม
พากันไปมวน
ครับผม
ตักเลยลูกตักให้ป้า
ตักเลยไปไอ้ใหญ่ก่อนลูกเอาไปใหญ่ก่อนเอาน้ำเอานี่เดี๋ยวนะเอาตีนไก่
ว่าสำนีพ่อบ่ลูก
เอาลูกเอาซ่อนไป ปุ่นให้เพิ่นยิบผักเลยเด้อ
มาเอาให้เฟิร์นมาเอาเจอบ่ลูก
ว่า เอาหลายบ่ลูก ว่าหวัดดีกันหน่อยครับ ว่าช็อกโกแลตครับ ไปใส่ผักเลยลูกเด้อ
ไปใส่ผักเอาเด้อลูกเด้อ
มากำนันมาลูก
ยิ บถ้วยให้แม่นะ
อันนี้กำนันสวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อน กำนันครับอู้กำนันกู ก็เท่เนาะกำนันกู
เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเอิญถ้าเขากำนันเนาะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ เอาสอนมาแม่สอนให้กำนันนะ ใส่ผักกินเลยนะลูก
ปึงมาแม่ปึง
เอาให้ดาว ปึ้งมาลูกมาเอาให้ดาวดาว ให้แม่ตักมึงลูกให้แม่ตัก
ดังเขาว่ามันไหนพ่อมีไฟ
เอาสอนมาแม่
เสียมัน
ปึงสวัสดีกล่องก่อน
สวัสดีก่อนก่อน
เราจะอุ้มปืนครับ
เอาตัวไปตัวนี้ก่อนก็ได้ลูก
ปึง
ดาวดาวลูกดาวดาว
ดาว เอาไปให้เด้อ
ให้ดาวดาว
หนูดาวหนูดาวเพิ่น
มาแต่บัตรเขากว่า
น้ำยาพ่อเพชรดอกพี่น้อง
จับอยู่ เจนเขา
จับ
ของหมักเพิ่นคือกันเด้นี่ ดาวดาวบ่เอาผักดอกยำบ่ได้
ครับผมเอาไป
ไป ให้ดาว
ลูกน้องน้อง ดาวดาวลูกอ่ะ
เดี๋ยวมันบอก
ตักกินเนี่ยหล่ะจะข้ามสองข้ามพอเป็นพิธีฝน เก็บถุย
ลูกจักบาทคือบอก
แซ่บบ่เด็กหน่อย แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บเฮ็ดจังได นี่
ไอ้ยายาคอยว่ะ
น้องไอ้ยา มาครับมา เอาบอกเพิ่นมาลูก
บอก
เฟิร์นบอกเพิ่นนะลูก
ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน channel นั้นด้วยจ้า
ถ้า
สงกรานต์โดยบ่ได้สาดน้ำสงกรานต์
สงกรานต์เลี้ยงขนมจีน
มาสงกรานต์เนาะครับเนาะบ่ได้ทั้งได้เหรียญน้ำเลย
แซ่บ
ครับถ้าแม่น ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe คุดค่าให้ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน channel นำด้วยนะครับเนาะครับผมถ้าว่าจาใดที่เฮ็ดไปที่บ่ดีก็ขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงเนาะครับเนาะ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปพ้อกัน